วิ่งมาข้างทางออกมาจาก เขื่อน เจอคลองน้ำแล้วก็ชาวบ้านกำลัง จับปลากัน โอ้ดูว่าทอดแหวันนี้ อยากเห็นอย่างนี้มานานแล้ว วันนี้ได้มาดูใกล้ๆ เอาแล้วฮึบ ผม สวัสดีครับ ดูดิ ดูพี่คนนี้ดิ อึ๊บ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น เป็นปลาเล็กโอ้ได้ปลา ตอนนี้ไม่เจอ เป็นปลาน้อยๆอ่ะดูน้องดิสิ สดสดร้อนร้อน ส่วนมากเป็นปลาอะไรครับเนี่ย โอ้โห มันก็มันดิ้นจังเลย โอ้ ข้างล่างเป็น แหตาอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ปลาไม่ขึ้น ครับก็ บางคนถึงกับกางเต็นท์นอนทอดกันแล้ว นี่เป็นประตูน้ำเขื่อน น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆปลาก็ แล้วแต่จังหวะดูแล้วนะ เป็ดปลาแปบ มันจะติดเฉพาะปลาแปบอย่างเงี้ยเหรอ เออ นี่แหฝรั่งเลย แหฝรั่งนี่ได้เป็นปลาอะไรครับเนี่ย โอ้โยนลงมาตรงนี้เลยเหรอ อืม โอ้ เออ อ่ะดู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 น้องเขาขวัญ โอ้หวานแค่นี้ ไม่กลัวมันติดทั้งคนมือเลยเหรอ โอ้โหโค้งลงไปแค่นี้เอง อืม ผมซื้อมาผมยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย แล้วโอ้ก็ได้มาทุกครั้ง ทีสองตัวสามตัวก็ถือว่า ไม่พลาด
วานนี้เจอ
เหรอโอ้มันแล้วแต่จังหวะปลามันขึ้นนะเนาะ อยากจะดูไอ้หนูนี่ ดูปลาแปบหน่อยวะ ตก ลุงก็ไม่เคยเห็นตกปลาแปลกๆอย่างนี้ทีเว้ยเหมือนเบ็ดคล้ายๆเบ็ดกระชากงั้นนะ เป็นเบ็ดกระชากแต่เป็นเบ็ดปลาแปบ นี่ก็อีกกลุ่มครับ ทอดกันทั้งคืนเลยครับเนี่ย อ๋อ ได้ออกมา โอเค อ๋อ อยู่ที่นี่ อาหารการกินไม่อดอยากเนาะ ยังปลาปูเยอะแยะราคาไม่แพง ผมอยู่พิโลกครับ ขับรถมาเที่ยวครับ
ตามมา
อ่านี่นะ
ตามมาถึงนี่เลย
เพิ่งไปซื้อมาเนี่ยไปซื้อ ไปซื้อเทโพมา กิโลละแปดสิบห้าบาท ถ้าสวายโลละสี่สิบบาท แต่บ้านผมนี่สวายโลละเก้าสิบบาท เทโพร้อยกว่าบาท <laughs> พิโลกครับ
เดี๋ยว เทโพมันถูกหน่อยเดี๋ยวให้น้ำลด
อ่าผมมาเขาก่อนเทโพยี่สิบห้าบาทเองอะไอ้ไม่ใช่สวายอ่ะ
ถวายยี่สิบยี่ห้า
อ่า
เทโพก็ประมาณห้าสิบ
ก็บอกรอให้น้ำลดอีกหน่อยก่อนลุงเขาว่างั้นบอก อันนี้ก็ แล้วแต่จังหวะ ว่าปลามันจะขึ้นช่วงไหน แต่อันนี้อันนี้ได้ประจำเนี่ยตัวละสี่ละสองตัวสามตัวก็ได้นะ แล้วแต่
ตรงนี้ไอ้กบ
อ่าแล้วแต่จังหวะเนาะ อ่าเดี๋ยวดูนี่รุ่นนี้ดิ เอ๊บ ทางโน้นเป็นไงบ้าง ปลาไม่ชุกตอนนี้ปลายังไม่ขึ้น อากาศมันเริ่มหนาวเขาว่างั้น มันเพิ่งจะหนาวเหรอครับเนี่ย
หนาวแล้วแบบทั้งวันเลยครับ
เหรออ๋อ โอ้นี่เป็นปลาขยงของที่ทีนี่เป็นปลาขยง
เย็นเย็น ครับ
จับก็ต้องระวังนะกลัว
ต้องหักเงี้ยงก่อน หักเงี้ยงแล้วปั๊ม
เฮ้ยแม่จะให้ลุงถ่ายซะหน่อย จะดูปลาแปบไปมันยังไง เป็นปลา
ตายมาปลาที่ใคร ปลานู่นที่ไอ้นู่นนู่น ที่ไอ้หยาม
เออเลย โอ้ปลาตะเพียนหางแดง
อันนี้อะไร แหครับ
แห
แล้วข้างล่างแหอะไร
จะไปจับ
แหแห
จะไปจะไปจับกลางแหนะ
เยอะจะเป็น นะ
ไปจับกลางแหกัน
รวมแล้วทั้งหมด เล็กน้อย กุ้งได้สี่ตัว หลุดครึ่งโล สี่ตัว
โอ้กุ้งใหญ่
คืนพ่อคนนี้อ่ะ
ถึงจะต้องเก็บแห นี่ ถ้าเอาแหมาก็จะเล่นกับเขาสนุกสนุกนี่ก็จะแต่ปลามันไม่ค่อยขึ้น ปลาไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ คือเจ้านี้ไม่ได้ เจ้านี้ลงช่องเล็กๆชบชบชบตลอด พอดีเลยแหก็ อย่างแวบ หากินง่ายเนาะ นี่ ได้ไม่มากแต่ก็ได้ทุกรอบ ได้ทุกรอบ
รอบผมขึ้นมาหลายตัว
ตั้งท่าครับ เอาเฮ้ยตั้งแล้วไปพร้อมกันนะดักปลาโอ้ม ดูดิว่าใครมันจะ ฉมังกว่ากัน ตอนนี้ปลายังไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ อาจจะเป็นสาย แต่มัน น้ำมันน่า น้ำมันน่าทอดแหมาก โอ้อันนนได้วะ ได้ขึ้นมาแล้ววะ ดูอันนี้สิ อันนี้ นี่เงียบ ไม่เป็นไรว่ากันใหม่ได้เรื่อยๆทั้งวันนะเนาะวันนี้ <laughs> ทั้งวัน แต่เพียนมันยังไม่โตเงี้ยเนาะ ยังไม่โตเต็มที่ ได้เพียน นี่เรากำลังขับ ขึ้นเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาน้ำ เขา ลดการปล่อยลง ด้านล่าง ข้างล่างข้างชั่วแล้ว ดู จับปลากัน พอน้ำลดก็เริ่มจับปลากัน อันนี้เริ่มได้ปลากันบ้างแล้วน้ำแห้งก็ได้มากกว่านี้เขาว่างั้นนะ ดูเหนือเหนือเขื่อนครับอันนี้ จอดไม่ได้รถวิ่งตามมา